แน่พี่เบน ทำอะไรอ่ะ
ซื้อเอเลี่ยนไง
<laughs> แล้วโจทย์อ่ะโจทย์ที่เรามาถ่ายกันอ่ะ
เออว่ะ
พี่จะเตรียมขับรถกลับบ้านได้เลยนะโอ้โห
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เจอแล้วแค่ว่าจะเอาอันไหน
ช่วงโค้งสุดท้ายของการตามหานะพี่เบนต้องรีบหน่อยนะฮะ
โอเคเอาจริงอะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ kaiju เต็มตู้ special episode นะฮะใครที่เคยดูคลิปที่ผมไปตามล่าไคจูที่สะพานเหล็กนะฮะเดี่ยวๆก็น่าจะจำได้นะตอนนั้นผมมาคนเดียวนะฮะพี่เบนกับพี่เบียร์
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาด้วยแต่ครั้งนี้โอ้โหเรามาพร้อมกันแล้วนะฮะพี่เบนพี่เบียร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบียร์แจ๊บครับผม
ไม่ใช่ครับผิดรายการ
ขอโทษนะครับพี่โจ
ไม่ใช่แจ๊บสตูดิโอ
ขอโทษพี่โจ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ mega plaza
ครับ
สะพานเหล็กนะครับผมมาทำภารกิจในการตามหาไคจูจากกล่องจับฉลากที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะ
ขอถามนิดหนึ่งได้ไหมมันแบบ
ครับถามเลยฮะ
ตัวเลือกอะมันมีมากี่อัน
อ๋อ
เออ
เพราะว่าเงินในกระเป๋าเรามันอาจจะไม่ตอบสนองโจทย์ของมึง
เฮ้ยไม่ยากไม่ยากคือเกมเนี้ยพวกพี่จะซื้องาน soft งานกาชาปองเล็กๆหรือจะซื้อแบบงาน X พัด
ได้หมด
X พัดใหญ่ๆได้หมดเลย
ไม่มี limit ราคา
เราไม่มี limit ราคาเราไม่
โอเค
เกมเราไม่โหดร้ายขนาดนั้น
โอเค
พี่เบนใส่แว่นมาทำไมเขาเนี่ย
กลัวราคามันแบบเข้าตา
<laughs> เรามาเริ่มจับกันดีกว่านะ
ครับ
มา
เอาแล้วมึง
เอ้ยมา
เฮ้ยเหมือนกูเห็นชื่ออะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเห็นนะมองดิพี่
กูไม่ได้มองมันเพเยอะอะแต่กูอ่านไม่ออก
อย่างนี้ให้คนดู
ผมให้รุ่นพี่ใหญ่สุดจับก่อนนะฮะ
โอเค
โอเค
อย่าเพิ่งแกะประอ่านนะพี่เดี๋ยวแกะพร้อมกัน3
พร้อมกัน
2 1
ของพี่ได้ตัวละครจากหนังกาเมล่าครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้อยู่
โอเค
ของผมฮะตามหาแล้วก็ซื้อของเกี่ยวกับ Godzilla SP ครับผม Singular Point
ดีเลยอยากได้ของตัวเองเลย
อยากได้พอดีเลย
ของผมได้หาซื้อไคจูตัวล่าสุดจากคลิปไคจูสตอรี่ อะไรวะ
แองกิลัสแองกิลัส
แองกีรัสโอ้ เฮ้ยได้อยู่ผมแฟนแองกีรัสนะ
มา
เอาแต่พูดความยากเนี่ยความยากง่ายเนี่ยของพี่ว่าน่าจะง่ายมั้ง
เดี๋ยวรู้
ป่ะ
เดี๋ยว
ดู ไม่พี่ความยากง่ายมันอยู่ที่ราคาทุกคน โอเค
เอาเป็นว่ามาเราไปลองเดินดูตามหากันดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านที่ น่าจะใหญ่ที่สุดของสะพานเหล็กนะฮะชั้น 4 ร้าน Toy City นะฮะ พี่เบนเจอตัวที่แบบตามหาหรือยังครับตามโจทย์
ไม่ครับ รู้สึกพี่จะนอกไลน์ครับผมกำลังดู
เอ้ย
Monster Hunter อยู่
พี่ก็บอกดีกว่าว่า
อะไร
พี่จะเตรียมขับรถกลับบ้านได้เลยนะ
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เจอแล้วแค่ว่าจะเอาอันไหน
โอ
อืม้
ยดูไปเรื่อยๆก่อนพี่ดูไปเรื่อยๆก่อน
แต่ของมึงอะแองกิลัสกูว่ายาก
เออ
เออ
พุ่งตรง ผลของการมาเดินบ่อยๆพี่จะรู้มุมว่า
ตรงไหนตรงไหน
พี่ก็ทำเป็นเดินไปอย่างนั้นแหละ เห็นไหม
อืมโอ้โหกาชาปองโอ้ยพี่นี่กะเลือกเอาตัวถูกนะ
ใช่ มาแต่ก็กำลังดูว่าพี่กำลังจะดูได้ว่าพี่จะซื้อชิ้นไหนด้วยเพราะว่า
อืม
ถ้าซื้อทั้งทีเนี่ยก็อยากจะได้ตัวที่มันแบบอยากได้อะหรือว่าเป็นตัวที่แบบเฮ้ยเป็นชิ้นที่แบบมีเรื่องราวหรืออะไร
อืม อืม
ไปหาพวกแกดีกว่านะพวกแกไปหา
เราจะทิ้งพี่เบียร์ไว้กับการตัดสินใจของเขานะว่าเขาจะเอาตัวไหน
หรือ
เออ
แต่พี่ก็อยากจะดูร้านอื่นด้วยนะ
Singular Point นะครับ ไม่ต้องส่งไมค์มาครับ คุณแบมครับ คุณดู
ผมเจอทั้งเซตเลยฮะของ Singular Point ของโจทย์ผมแต่ว่าปัญหาคือผมจะเอาตัวไหนฮะเหมือนกับพี่เบียร์เลยฮะคือจะเอาตัวไหนเหลือคุณแล้วครับคุณจะเอาแองกิลัสอะไรฮะ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่เจอเลย
เนี่ยมีทั้งโชวะมิเลเนียม Final War Singular Point ก็มี
อ้าวแบม
พี่สามารถบังตามันได้ไหม
เดี๋ยวจบเร็วไง
ไม่ยอมให้เห็น
เร็วเร็ว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ยยังพี่ยังไม่โดนพี่ยังไม่โดนแต่พี่
เอาแล้ว เออ
เล็งแล้ว
เออ
แต่พี่ยังไม่โดน
เอาเราพูดอย่างนี้ว่าแองกิลัสเนี่ยมันมีหลายภาคหลายดีไซน์ใช่ไหม
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นแล้ว
เฮ้ย ต้องเลือก
ที่เบนหาตามหาเนี่ยอาจจะต้องหาที่ถูกใจ
จุกจิกนิดนึงอาจจะจุกจิกนิดนึงแบบว่า
อ่าถูกใจ
แล้วก็จะเป็น
เราอยากได้ตัวไหน
soft หรือจะเป็นงานฉากอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่
เริ่มถ่าย
พี่เจอปัญหาอย่างหนึ่งว่ะก็คือ
ปัญหาไงฮะ
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยหลายๆตัวเงี้ยเขาไม่ได้ขายแยกขายนะเขาเหมือนเขาขายเป็นเซตเนี่ยหลายๆเซตเลย
อ่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
า
ก็คือซื้อทีนึงต้องซื้อยกชุดเลย
มี ใช่อันเนี้ย8ตัว4ตัว ไม่ใช่งานง่ายละ
เอาเลยพี่
เออ
เดี๋ยวนะ
ถึงอยู่แล้ว
เหมือนจะไม่ราบรื่นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่จะลองหาจาก ดูร้านอื่นๆด้วย
เออ
ตัดสินใจอีกที
เป็นตัวเลือกไป
ใช่ตัวเลขอีกทีคือกาเมร่าเนี่ยพี่ว่ามันมีความหายากประมาณหนึ่งนะหมายถึงว่า
อืม
ไองานพวกนี้แล้วแบบครบๆอ่ะอันนี้เขาคงไปจัดเซตมาแล้วอ่ะแล้วแบบหา
ใช่
อืม
ให้เรามาแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่เขาเป็นคู่คู่เหรอพี่ หรือว่าเซตหมดเลย
ใช่
เซตของมันเลย
เป็นเซตเกือบหมดเลย อย่างเงี้ยที่เป็นงานฉากเนี่ย
อืม
อืม
2,700
เฮ้ย พี่ราคาดี
2,700 กี่ตัวเนี่ย8 ตัว
8
โอ้โห
เฮ้ยแต่ก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ยพี่คุ้ม
โอ้ยเฮียนี่ก็ยูอย่างเดียว
<laughs> เอาได้เวลาเอาคืน
เออ
เพิ่งเคยเห็นก็อดซิลล่างานเดียโฟเรียว
อืม
ตัวนี้เป็นของจริงว่ะ
เออพี่ก็ยังไม่เคย แบม พี่ไม่ซื้อตามโจทย์ได้ไหม
อยู่ที่พี่เลยถ้าพี่ตังพอพี่ก็ซื้อสองตัวเลย
เฮ้ย มันสวยอ่ะ
เออ
จริงๆพี่เล็งไว้ตั้งแต่มันเปิดพีแล้วนะแต่พี่อยากพี่รอดูว่า จะลิกหรือว่าจะตัวธรรมดาดีแต่รู้สึกว่าลิกก็สีสวยก็เลยแบบเออกำลังคิดอยู่อันนี้เป็นตัวธรรมดาใช่ไหมอืม
อืม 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 จัดไปถ้าใจถึงพี่
ไม่ใช่แบบกระเป๋าตังค์ถ้าเงินถึงก็พูดอย่างนี้ดีกว่าเออ
เฮ้ยพี่เบน ผมว่าจำได้ว่าร้านนี้มันมีนอกจากก็อดซิลล่ามีพวกอุลตร้าแมนด้วย
ตรงนู้น
ตรงฝั่งนั้นใช่ไหมเออ
ไปไปดูก่อน
ไปดูกันนะ ดูเล่นๆหน่อยไหนๆก็มาละถึงจะไม่ใช่โจทย์นี่พี่เบียร์อยู่ตรงนี้พอดีเลย พี่เบียร์ดูอะไรอยู่ฮะ
อ่ะนี่พี่เจอลาดอนที่ออกจากไข่อ่ะ
อ๋อ งานอิวาคุระเฮ้ยแต่ตัวนี้ผมมีอยู่
อะไรเออ
สวยเลยสวยเลยเป็นลาดอนของภาคแรกนะ
ใช่ไม่ค่อยได้เห็น
ลาดอนหนังเดียว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีพี่เจอนี่
อืม
น่าจะเป็นงาน die-cast นะเป็นยานของอุลตร้าแมนอ่ะกล่องยานเห็นไหมคือพี่เพิ่งได้รถเจมส์บอนด์ที่มันเป็น die-cast แล้วแพ็กเกจมันคล้ายๆเงี้ยเลยคิดว่ามันน่าจะเป็น
อืม
die-cast เหมือนกัน150เอง
โอ้ย ราคาดี
คิดว่าคนที่เก็บอุลตร้าแมนอาจจะรู้จัก CCP อยู่แล้วเป็นลายแบบคนแบบ
เป็นลายแมสของ
มันจะ มันเป็นสูตร
อุลตร้ามันเลย
ทำสูตรตามสูตร actor ในหนังอ่ะ
อืมมีแล้วก็มีพวกอุปกรณ์แปลงร่างอะไรด้วยก็เออว่าน่าสนใจตรงนี้ฮะ
อ่ะตรงนี้ก็เป็นโซนอุลตร้าแมนนะครับอย่างเมื่อกี้บอกแต่พี่อยากให้ดูการจัด display ของร้านเขาซึ่งมันแบบ เนี่ยเป็นแนวทางอย่างในการจัดคืออุลตร้าแมนเนี่ยมันเป็นตัวละครประเภทที่แบบยืนตรงนะส่วนมากแล้วก็
อ่า
อืม
คือมันจัดอยู่ในตู้อะคริลิกอ่ะง่าย
อืมอืม
คือมัน
มัน
ใช่ใช่
จะไม่เหมือนก็อดซิลล่าที่แบบ
ใช่ไม่เหมือนก็อดซิลล่าเนี่ยที่จะมีปัญหาเรื่องหางยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่อุลตร้าแมนเนี่ยดู
ที่มันจะมีหางยาวอะไร
pattern มันจะจัดมันแบบ มันสามารถจัดวางอยู่ในตู้
ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอืม
อะคริลิกใช่แล้วมันก็จะแบบพอมาวางเติมไฟเติมอะไรเงี้ยมันจะดูแบบคลาสสิกอ่ะ
เออคลาสสิก
อืม
ขนาดที่พี่อ่ะไม่ได้เป็นแฟนอุลตร้าแมนขนาดนั้นพี่ก็ยังรู้สึกเคลิ้ม
เออเคลิ้ม
ตาม
อ่ะจัดไปใจกันติกหนึ่งตัว
เนี่ย ร้านเนี่ยเขาจัดแบบดึงดูดอ่ะ
อืม
อืม
มันทำให้ของอ่ะมันแบบทำงานอ่ะ
อืม
แสดงพลังของมันอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบียร์ดูจะรู้ทางช่ำชองกับพวกเราอะครับ นำเดินนำเลยเนี่ย ร้าน Antoys นะครับผม
ทางรอดกูอีกหนึ่ง
<laughs> ซื้อตัวเดียวเล็กๆ
กาเมร่าใหญ่เขาก็มี
เฮ้ยผมมีนำเสนอพี่เบียร์ มาพี่เบียร์มานี่
ไอ้นี่กูไม่ไว้ใจเลย
พี่เบนจะโชว์อะไรวะ ร้าน Legend Toy นะฮะ ที่คราวที่แล้วผมโดนเมกาลอนไปฮะ
นี่
นี่ไงผมเรียกพี่เบียร์มาดูงานนี้ไงนี่
นี่มันของพี่ไม่ใช่เหรอ
นี่คืออธิบายพี่อธิบายฟังอันนี้เป็นงานของ Beninside studio นะครับเป็นงานที่
ครับ
มินิกาเมล่า
เบนปั้น แล้วใครก็ไม่รู้มาปล่อยที่นี่
สงสัยไม่รักแล้วก็เลยเอามาทิ้ง
เจ็บช้ำไหมเจ็บช้ำใจ
ไม่เป็นไรเขา
นี่พี่ชอบตัวนี้มากเป็นกาเมล่าที่มันแบบว่า
เอาไอ้นี่แหละ
อุ้ย
มันเป็นท่า pose ที่ไม่ค่อยเจออะไรเป็นท่าแบบอยู่
ท่าคลานพื้น
อยู่พื้น
แลกโจทย์ไหมพี่ผมสนนะตัวเนี้ย
คิดว่าค่างวดเนี่ยไม่น่าใช่น้อยๆเหมือนกัน
นี่ มีเมคานิคองนะฮะหายากนะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,800 นะ
เฮ้ย นี่เป็นอีกทางรอดหนึ่งของพี่แล้วดูราคาเฮ้ย
อ๋อแค่ 300
แล้ว
กาเมล่า
ดูราคาแบบ
แน่นอน
เฮ้ยตัวนี้เหมือนมันต้องมีฐานด้วยนะพี่ของไม่ครบอ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับคือโซนนี้ที่พี่มาดูบ่อยๆเป็นเขาจะรวมไคจูคือร้านเขารู้เลย เนี่ยมีทั้ง ไอริสก็มีเห็นไหมพี่สนใจตัวนี้มาก
ไอริส350
ๆแล้วมันเป็นสีแบบโอเคไม่ตรงกันในหนังอะแต่มันดูเป็นงานแบบ art อะเอาละ
อ๋อ <laughs> ทางรอดอีกหนึ่ง
แล้วดูราคา ราคาแบบน่าสู่ขอ
เอ้ย
รอดแล้วเวนกูรอด
เฉย
กูเลือกสีตัวแล้วเนี่ย
ไปดูราคาไปดูราคา
พี่เบน choice มีเยอะแค่ไหนตอนนี้
ไม่รู้ว่า ตอนนี้แบบ เลื่อนลอยมากเลยนะ
เนี่ยถ้าพี่แบบคิดไม่ออกเนี่ยตัวเล็กๆก็มีเนี่ยแบบพวกกาชาปองเล็กๆเนี่ยแองคิลัส
980
เนี่ยเห็นไหมตัวแบบ
เฮ้ย
อุ้ยบารากอน
จะได้ทั้งทีอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันต้องแบบมีอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษหน่อยปะวะ
เอ้ย จะจบยังกูกลับบ้านละ
<laughs> ใจเย็นพี่เขาได้แล้วเขาเอาใหญ่นะ
ชิลชิล
เอาแล้วล่ะสิครับ ตอนนี้ผมกับพี่เบียร์มีตัวถูกใจเลือกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าพี่เบนยังไม่เจอแองกิรัสตามโจทย์ที่อยากได้เลย มาเอาใจช่วยพี่เบนกันนะครับ
ไม่เจอสิ่งที่ผม รู้สึกว่าแบบอยากจะได้เลย
พี่ยังไม่ได้แองกิลัสที่เล็งไว้เหรอ
เออใช่แต่พี่นึกออกแล้วว่ามันมีตัวหนึ่งที่พี่คิดว่าเอออันเนี้ยแหละพี่ว่าพี่จะเก็บอันนี้แหละ
อ่ะยังมีอีกร้านหนึ่งนะฮะที่พี่ว่า ชาวก็อดซิลล่าไม่น่าพลาดเพราะว่าเหมือนร้านอ่ะเขารู้ดีว่า คนต้องการหาอะไรเงี้ยเขาจัดไว้เป็นตู้ใหญ่ๆเลย
มาไปดูกันครับ
อันนี้เป็นร้าน Toy Selected นะครับ ถ้าใครรู้ว่าพี่ทำเพจ X Plus เนี่ย ร้านเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในไลน์แทงที่พี่ลงให้เขาด้วย ก็คือเป็นร้านที่คุณสามารถหางาน X Plus ก็คือเป็นงานที่คุณจะ pre-order งานใหม่
อืม
ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นงานหน้าร้านนะ
อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ครบหรอก
อืม
แต่ว่ามันก็อาจจะแบบอยู่ใน
อืม
area ที่คุณจะตามหาอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เนี่ย แล้วร้านเนี้ย Deforia เขาเยอะมาก
อืม
สังเกตดู
อืม
อืม
คิดว่าใครมาตามหางานเก่าๆ Deforia เนี่ย
น่าจะเจอตัวที่ต้องการนะ
อาจจะเจอที่โดน
มันก็ครอบคลุมประมาณหนึ่งนะแบบว่าหมายถึงว่ามีทั้งแบบว่า
เนี่ย
X Plus
มึงไล่ดูใช่ไง
รุ่นทั่วไปใช่ไหมพี่มีเดฟเรียวด้วย
หันไปอีกข้างนี่ก็เป็นเห็นไหม
อ่า
อ๋อ X Plus ตัวใหญ่ก็มี
เนี่ยงานใหญ่ อันนี้ที่น่าสนใจมันเป็น Gigantic นะเมกาก็อด
ใช่ใช่
เมกาก็อดซิลล่าโชวะ
ใช่ ซึ่งเมกาเนี่ยถ้าตัวมันใหญ่ๆอ่ะพลังมันเยอะมากสูงมาก
อืม
หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงออร่าของ
สวยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันนะอ่า
ใช่ความเป็นหุ่นเหล็ก
ความดึงดูดความดึงดูด
ความโชวะความเป็น
หุ่นกระป๋องอะนะ
ดองดองของมันอ่ะไม่รู้อ่ะ
อืม
อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ร้านเนี่ยเขาจะเหมือนรู้จักลูกค้าว่ามีสายก็อดซิลล่าเนี่ยเขาเลยแบบฮะ
อืม
พี่พูดได้เลยว่าร้านนี้น่าจะมีของก็อดซิลล่าในระดับที่พรีเมียมหน่อยเนี่ยเยอะที่สุดแล้วที่นี่
ใช่ใช่
แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีพวกอุลตร้าแมนนะแล้วก็ไรเดอร์แล้วก็สายแบบพวกไคจูจากอุลตร้าแมนเพียบเลย
อืม
นี่โอ้โห
อันนี้พี่ขอพูดถึงอันนี้บางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาดูของจริงกันได้ที่ร้านนี้ก็คือเป็น
โคตรใหญ่
X Plus
30 เซนป่ะพี่
Violente ใช่เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์25
หรือ 25
เซน
25 เซน
นี่ 25 เซนเองเหรอ
25 เซนคือ
พระเจ้าช่วย
ถ้ามันทำ30อ่ะก็คงระดับ
อืม
Gigantic อ่ะ
อืม
ใหญ่จริง
เพราะฉะนั้นแล้วด้วยสเกลมันได้
เอานี้นะ
ซีรีส์อยู่ในละใช่
อืม
อืมพี่เบนเอาหน่อยไหมสักวันหนึ่ง
อืม ไม่ พี่รู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ถูกโฉลกพี่ต้องงานคิด
ร้านนี้ก็จะมีแบบครบเลยทั้งไคจูอุลตร้าแมนกับเอเลี่ยนนะ
อืม
แล้วข้างบน
เออ
ข้างบนเนี้ยอันเนี้ยพี่ไม่รู้ว่ามันคือแนวอะไรแต่ว่าราคามันดูเดือดอยู่นะ
มันเหมือนกับเป็นพวกกระจับปองแต่ว่าพรีเมียม
พี่ไปเล่นกับกาชาปองใช่ไหมพรีเมียมขึ้นมาหน่อย
ไม่หน่อยอ่ะเยอะเลยแหละเหมือน
เออ
เหรอ
กันคือ
มันมีแสงได้นะ
ใช่
อืม
คือมันมีกลไก
ตัวโกโมล่าเนี่ย
ฮะ แล้วมันเหมือนพี่เคยเห็นว่าเขาขายตึกแยกตึกที่มีไฟข้างในอีกนะมันเหมือนแบบคุณก็ เก็บครบๆอะ
อืม
ไป
อ๋อ
อืมครับ
วางเป็นฉากเป็น something อะไรอย่างเงี้ยใคร มีความรู้ก็เม้นบอกเราแล้วกัน
เออก็เม้นบอกเราได้
เออเพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่องฝั่งของอุลตร้าแมนเท่าไหร่
เพราะว่า ใช่ใช่ คือถ้ารายอื่นเราจะโง่ไปเลย
อืม <laughs> ผมไม่โง่พี่ผมไม่โง่
ทิ้
<laughs> มาแปมอยู่กับพี่
งกูซะงั้น
ไปพี่ไป
แต่เกมนี้กูรอดแล้ว
อ้าวโอ้คัดกันแบบนี้ <laughs> โอเคไปตามหากันต่อครับ
อ้าวโห ขิงกันอย่างนี้เลย มา ครับ เอ้ยอันนี้เราก็มาแวะร้านใหม่
เดเวอร์แลนด์เดเวอร์แลนด์
เดเวอร์แลนด์นะเออปีเตอร์แพน
ในนี้ก็จะมีของเนก้าซะเยอะเราไปดูก่อนว่าอาจจะมีอะไรน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไป
แล้วก็เดินเที่ยวด้วย
อ่า
มาดู
ไอเนกาเนี่ยมันก็จะเป็นลายแนวแบบพวกสาย ของ action figure ของอเมริกานะ
Action figure นะ ที่ราคาแบบสามารถจับต้องได้ราคาไม่แพงมากอันนี้ก็ในตามป้ายก็
ครับ คองจะเริ่มต้นที่1,500นะใช่ไหมส่วนก็อดซิลล่าก็จะเริ่มที่2,000กว่า
อืม อืม
แต่อันนี้มันก็เป็น มือหนึ่งนะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
เขาก็น่าจะเอานำเข้าเข้ามา
อืม
อืมครับเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นอันนี้ก็อดซิลล่า1954แบบเนี้ยเน
อู้
ก็เนก้าเนี่ยแหละแต่มัน
กา ทั้งละ
ใช่เหรอ
body knocker
คือ มันทำลายประเภทแบบเป็นเหมือนแบบวางหน้ารถ
monster อ๋ออูชักกี้น่าโดนมากเลยอ่ะ
เป็น feel แบบ ตัวแกว่งหัวแกว่งอะไรพวกนี้
อ๋อไม่เห็นกระจกมันใสเกิน
คือเนก้า ทำเยอะมากกว่าที่เราคิดนะเขาไม่ได้ทำแค่ action figure ที่มันสมจริงนะซึ่งคือถ้าเราอยู่อเมริกาเราจะหาซื้อพวกนี้แบบง่ายมากมันอารมณ์แบบเข้าเซเว่นอ่ะก็เจออ่ะ
ง่ายใช่ไหม อ๋อ
เออ
เออไปอเมริกา
คือเนก้าเขาก็จะ ดังเรื่องหนังสยองนะมันน่าจะเป็นค่ายเดียวในอเมริกาที่ทำของพวกนี้อย่างต่อเนื่องในสเกลที่แบบเก็บได้ต่อเนื่องนะ
อืม
สเกลเดียวกันคือขยันทำในลายเนี้ยไล่ทำไล่ทำ
เหมือนเรารู้แล้วถ้าเกิดมันออกตัวใดตัวหนึ่งมานี่มีต่อแน่นอนถูกไหม
ใช่เหมือนแบบคนที่ซื้อลายเนี้ยก็จะแบบรู้สึกไม่ทอดทิ้งไม่ถูกทอดทิ้งเหมือนลงบันไดบางล่าง
อืม เนี่ย พี่เบียร์แบมพี่รู้สึกแบบแปลกใจกับลายนี้มากเนี่ยไอ
ไอ้เกรมลิน
เกรมลินเนี่ยคือมีออกมาทุกตัวเลยถูกป่ะพี่แบบ
ใช่
เออเจ๋งนะ
มีแบบทุกแนวแบบเออน่าสนใจแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แบบ ทุก costume ที่มันใส่ในหนัง
ใช่ใช่
แล้วคือช่วงหลังเนี่ยมีการแบบใส่เป็นผ้าเป็นอะไรมาแบบเออเฮ้ยแม่งได้อารมณ์เหมือนแบบ Hot Toys เลยนะแต่ว่าแบบราคาที่แบบเบาลงมาอีกอะไรเงี้ยเออพี่สนใจนะ
อืม ใช่ใช่
โอ้ยเนี่ยผมสนใจตัวในของ Pan's Labyrinth มากเลยหนังของ
อืม
ลุงเดลโตโร่เนี่ย
ลุงเดล
เออ
แล้วก็เป็นแนวสยองขวัญก็หลากหลายนะ
ผมว่าครบเลยนะใครที่เป็นสายแบบแนวหนัง horror
อืม
เนก้าเนี่ยคือจะมี
เนี่ย
พูดชื่อมาเลยมีหมดอะ
มันเอาไปทำแบบถ้าเรามีฉากบ้านสยองขวัญน่ะแล้วเอาไอ้พวกเนี้ยไปวางเพราะมัน
เยส เออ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  เนี่ย
สเกลมันประมาณ7 นิ้วเท่ากันหมดอ่ะ
พอเวลาพี่เบียร์พูดแบบนี้ขึ้นมาทีไรคือแบบมือไม้มันสั่นไปหมดเลยว่า
อยากได้ ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
เออ <laughs> พอมานึกตามเออว่ะแม่งน่ามีว่ะ
คือพี่
<laughs> ตลอดเลยอะ
เป็นแคสเซลนะครับน้องๆ
เออ
อันนี้ก็ที่ร้านเนเวอร์แลนด์นะผมก็มีเนก้า
อืม
ถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการตามหานะพี่เบนต้องรีบหน่อยนะ
เฮ้ยเอาจริงอะ ต้องรีบแล้วใช่ไหม
<laughs> เออต้องรีบแล้ว
เออเอาละ
กี่นาที
มันก็แยกย้ายเลยนะ
ผมให้10 นาที แน่พี่เบน ทำอะไรอ่ะ
ซื้อเอเลี่ยนไง
<laughs> แล้วโจทย์อ่ะโจทย์ที่เรามาถ่ายกันอ่ะ
เออว่ะ
<laughs> เอาละครับผมวันนี้ก็หมดไป 2-3 ชั่วโมงเดินกันขาลาก
เออ เราเลยต้องมานั่งอย่างนี้
ขออนุญาตมานั่งหน่อยฮะใครได้ของอะไรตามโจทย์กันมาบ้างฮะเรามาโชว์ทีละคนดีกว่า
ต้องให้ดูทีละคนนะ กูเหรอ
เอาจริงนะ สองคนเนี่ยมันเหนื่อยอะไรถามแค่นี้นะผมเนี่ยหาโอ้เลือดตาแทบกระเด็นแองกิลาไม่มีเลยเหรอวะ
ทำไมถึงไม่มีพี่
เพราะพี่มีเกือบหมดแล้วด้วย
อ๋อ
ซีฟอเรียพี่ก็มีแล้วตัวเล็กๆเนี่ยกาชาปองอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีแบบมีแล้วมีซ้ำด้วยซ้ำแล้วแบบที่ขายก็คือขายเป็นเซตนึกออกว่าแบบโอ้โหแบบไม่ไหวว่ะถ้าอย่างนั้นก็ไปตามเจอตัวนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้
ก็หาตัวที่ไม่มี เริ่มที่พี่เบียร์หน่อยก่อนก็ได้
พี่คิดว่าน่าจะง่ายสุดแต่พี่ขอพูดสรุปก่อนว่ากาเมล่าเนี่ยง่ายจริงๆนะ
เออ
มัน
ไปไหนก็เจอ
มันค่อนข้างแบบ
ในฉา
มันง่ายกว่าที่คิดด้วยนะ
ง่ายกว่าที่คิด
เฮ้ย อยากได้อ่ะเฮ้ย
กาเมล่าภาคเฮเซ
เห็นไหมพี่หักมุมทุกคน
หักมุมมาก
คืออันนี้ไม่ได้ชี้เลย
เออ
ใช่
อันนี้เป็นกาเมล่า ยุคเฮเซใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็
มันเป็นงานนี่พี่เป็นงานแพ็คอะรวมหลายๆตัวเข้า
เป็น เหมือน
เป็นสีนี่มันบินแล้วพี่รู้สึกว่าถ้าบินอ่ะเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ด้วยกัน อ่า
แล้วแม่งทำแบบเปลวไฟด้วย
เฮ้ย มันทำมันน่ารักด้วยนะ
ใช่แล้วมันแบบเอาอันเนี้ยไปวางบนแบบ บนโต๊ะทำงานสูงๆหน่อยอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักใช่ไหม
มันแบบ
โอ้โหหักมุมจริงว่ะ
อันนี้ราคา
ครับ
280 บาทเท่านั้น
กำลังดี
ใช่
นะ
ของผมโจทย์คือตัวจาก Godzilla Singular Point
ตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดซื้อไอตัว Godzilla ร่างใดร่างหนึ่งเนี่ย
เออ
Terrestris Amphibia Aquatilis อะไรเงี้ย
มันต้องเก็บให้หมด
ผมรู้สึกมันมีความรู้สึกมีตัวหนึ่งแล้วมันต้องเก็บให้หมดทุกร่างวะอะไรเงี้ย
อ่า
แองกิรัสเอ้าชนกับพี่เบน
อ่ะ
<laughs> สรุปได้แองกิรัสนะครับผมของ Singular Point
ไม่ต้องบอก ตอนแรกเบนก็เล็งตัวนี้ไว้เปล่า
ผมเลงตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าพอดีว่าน้องมันโจทย์มันเป็น Godzilla Singular Point ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็เลยแบบและอย่างหนึ่งผมก็มองว่าตัวนี้มันสวยเลยคิดว่าให้แบมเก็บดีกว่า
แกะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
อะไรเงี้ย
ตายหน่อย
นี่ก็เป็นแองกิลัส ฉบับของอนิเมะ Singular Point นะครับผมมีป้ายแท็กมาให้ด้วยนี่สวยเลยแต่ว่าจุดขยับมันจะน้อยหน่อยจะหมุนได้แค่ขานะฮะแล้วก็หมุนที่หางส่วนหัวจะขยับไม่ได้นะฮะแองกิลัสคุณได้ตัวไหนฮะ เฮ้ยโอ้ย มีป้ายแท็กด้วย
มันคือ แองกิลัสจากภาค Godzilla Final War ครับ
มาโอ้โหคู่กันเลย เหมือนเป็นเต่าสามเต่า <laughs> วิวัฒนาการโปเกมอน
เอาจริงๆมันก็มีงานของแบมนี่แหละแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็มีของภาคโชวะซึ่งเป็นน่าจะเป็นภาค Destroy All Monster แต่ตัวนั้นอ่ะผมมีแล้วอีกตัวนึงอ่ะมันถูกกว่าแต่มันไม่มีแท็กผมก็เลยแบบเฮ้ยเพิ่มนิดนึงเอาแท็กไหนๆก็ถ้าเกิดซื้อแล้วถือว่าเป็นความทรงจำไปเลยครับเก็บ
ครับ
เออ
ยาวไปเลยอะไรอย่างงี้และอย่างหนึ่งแท็กถ้าเราดูเวลาถ้าดูปีดีๆ 2005 เนี่ยเกือบ20 ปีแล้วใช่ไหม
เอ้ยแต่ว่าตัวเนี้ย detail สวยกว่าที่ผมคิดนะ ดูตรงหางอะไรเงี้ยกับเกล็ดที่เขาทำอ่ะเออก็
อืม
ดูแบบ
นี่มันสเกลเดียวกันเลยไหม
มีรายละเอียด
สเกลเดียวกัน
เออสเกลคล้ายกัน
อ่ะพูดตามตรงว่าตัวเนี้ยมันเป็นยุครุ่งเรืองของ soft เลยที่แบบ soft กำลัง detail ดีเออหลังจากเนี้ยออกมาคือแบบ
เป็นไง
ไม่ได้แล้วอะมันแบบดูคิงกิโดล่าในไอ้นี่ดิ Monster Planet อะ Godzilla Earth อะโอ้โหอย่างกับเปลือกกล้วย
อ๋อ แล้วก็ soft ยุคใหม่ก็
<laughs> อืม
paint สีก็ไม่ค่อยดีนะเออ
ใช่ใช่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนคือเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา
อืม
close up ดูตาดูอะไรเนี่ยคือแบบมันจะเห็นเลยใช่ไหมแบบรายละเอียดแบบ
ครับ อืม
ตาสีน้ำตาลปากเขี้ยวอะไรเงี้ยอ่ะโอเคก็เลยถือว่าแบบอ่ะเก็บความทรงจำเพราะตัวนี้พี่ก็ถือว่า Final War เป็นภาคที่พี่โตมาด้วยอะไรเงี้ย
อืมครับ
ป .6 ตอนนั้นอะ
เอาวันนี้เกมของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะ enjoy แล้วก็สนุกกับการที่ดูพวกเราทำคอนเทนต์หาเรื่องเสียตังค์กันอย่างนี้นะ
ลองเอาไปเล่นกันได้เนอะ
เออลอง
เออ
มันก็สนุกดีเวลา
ไปเล่นกันได้
มาสนุกในเวลาแบบไม่รู้จะซื้ออะไรเรามาเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบว่าเออก็เป็นโจทย์แบบขำๆกัน
ซื้อของ
อืม
ไม่ได้จำกัดราคาว่าต้องซื้อแบบถูกแพงแค่ไหนนะ
เออ
อันนี้ก็
พูดง่ายไงเจอโจทย์ง่ายกันทั้งสองคน
มาเดี๋ยวถ้าเกิดมีคราวหน้าถ่ายเดี๋ยวผมเขียนง่ายกว่านี้เลย <laughs> เออ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นสนุกดีครับสนุกดีวันนี้
จริงๆพี่ต้องกลับตั้งแต่กลางรายการแล้วนะ
เออปุ๊บเดินปุ๊บเจอเลยฮะ
โอ้พี่เจอคนแรกเลยแบบคราวหน้าพวกเรา kaiju เต็มตู้ฮะจะไปถ่ายกันที่ไหนก็สามารถรอติดตามกันได้ในช่อง Kaiju Kingdom นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมสนับสนุน Kaiju Kingdom ด้วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับวันนี้ผมแบมแล้วก็พี่เบนกับพี่เบียร์ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเราเสียทรัพย์กันไปไม่น้อยนะวันนี้
เดินกลับบ้านนะตอนเนี้ย
<laughs> กลับบ้านก่อนดีกว่าก่อนจะเสียตังค์ไปมากกว่านี้ฮะสวัสดีนะครับผมทุกคนสวัสดีครับ <laughs>